2เลย
ความรุนแรงในตอนนั้นมันกระทบกับใจเราขนาดไหน
<laughs> นานมาก คือมินรู้สึกว่าก็ต้องขอโทษแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันเราคิดน้อยไป ไม่คิดว่าจะมีการ เกี่ยวโยงพาดโยงไปถึงการขุดถึงบุคคลอะไรแบบนี้อะค่ะ ก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็ความที่เหมือนคอนเทนต์ที่แบบเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนดีพอค่ะ
พี่มิ้นพูดถึงเจตนาในตอนนั้นหน่อยคือของเรามันคือ
คือ
ยังไง
ด้วยรายการอ่ะมันเป็นการจับฉลากคำถาม แล้วก็เหมือนมันก็จะมีสองคำถามที่เป็นดราม่าล่ะค่ะ ซึ่งมินก็ไม่ได้รับคำถามนั้น แต่ว่ามันเหมือนแบบเพื่อนคุยกันเมาส์กัน มันก็คือเหมือนเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความที่แบบ เล่าไปถึงอะไรอย่างนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมากับตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่แบบได้พบได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคำพูดในโซเชียลค่ะคอมเมนต์ต่างๆคือเขาพูดแรงมากมีการ
จ้ะ
อืม
ขุดเรื่องอดีตต่างๆมาหมดเลย
เอาจริง ๆ แบบตอนที่อัดคลิปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่าจะมีการถูกขุดอะไร เพราะเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยไป แล้วก็เป็นบทเรียนให้เราได้ คือเราผิดแล้วอะมันก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
เขาใช้คำว่าเป็นการยิงที่หลัง
จริง ๆ มินว่ามันเหมือนได้เป็นการจับฉลากและได้คำถาม
อืม
มินว่ามันเหมือนเป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนซึ่งมินคิดว่ามันเราเล่าถึงประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจออะค่ะ
ในกลุ่มเพื่อนนะ
เราไม่ได้คาดคิดไปถึงว่ามันจะเป็นการ หยิบจับ อะไรขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวเราไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดพาดพิงทำร้ายใครอยู่แล้วอะค่ะ
มันมีโยงไปยังคนโน้นคนนี้บุคคลที่สามเยอะมากจากชาวโซเชียล
ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะ
อืม
ก็เห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีจริง ๆ รู้สึกแย่ที่มันพาดพิงไปถึงบุคคลอื่น เพราะว่าจริง ๆ ก็คือมัน เราคิดน้อยไปค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เครียดไหมครับ
ก็วันนั้นที่อ่านก็เครียดอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเลยเถิดไปถึงขั้นนั้นนะคะ ก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ดี ก็ได้คุยกับเพื่อนๆกันว่าแบบ เออแบบเราระมัดระวังกันน้อยไปคิดกันน้อยไปจริง ๆ ค่ะ
เป็นหนึ่งในคนในช่องเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะคนก็จับตาแล้วว่าการเจอกันการร่วมงานกันในช่องถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม จริง ๆ มินว่ามันเป็นเรื่องที่มันยาวนานมามากแล้ว และที่ผ่านมามินก็ร่วมงานกับทุกคนในช่องได้ ไม่เคยมีว่า ขอไม่ร่วมงานไม่ขึ้นเวทีไม่ทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปดูอะตลอดเวลามินก็ร่วมงานกับทุกคนได้นะคะ
แล้วหลังจากที่มันเกิดดราม่าเรามีการคุยหลังบ้านกับบุคคลที่ถูก
ไม่ได้คุยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆก็คือที่อยู่ในคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อมโยงไหมอ่า
มันมีโยงชาวที่โยงไปยังงานงานหนึ่งที่มี organize อะไรต้องออกมาชี้แจงอะมิ้นเป็นยังไงฮะสำหรับงานนี้
ก็งานเนี้ยมันยาวนานมามากหลายปีแล้วอะค่ะพี่แล้วมินก็ไม่จำไม่ได้ด้วยว่า
อืม
organize เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามินก็เห็นในที่มี
อา
Facebook ออกมาเนาะแต่พอมินกดเข้าไปดูอะลิงก์มันก็หายไปมินก็เลยไม่ทราบว่า เขาเป็นใครเรื่องจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
พอเข้าไปดูใน Facebook ที่โพสต์ลงอะค่ะก็ไม่เห็นข่าวที่โพสต์ค่ะ
อืม อืม คิดว่าเขาอวตารมาเพื่อที่จะไอ้นี่เราหรือเปล่า
มินก็ไม่ทราบเพราะว่า
discredit เรา
ดิสเครดิตอืม
พอก็เข้าไปดูเหมือนกันในวันที่แบบโพสต์เลยก็เหมือนได้เห็นลิงก์ใน Twitter แล้วมินก็กดเข้าไปดูเหมือนกัน
อืม
เหมือนเท่าที่มินดูมินก็ไม่เห็นว่าเขาทำ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้
อะไร เป็นอะไรด้านนี้ก็คือก็เห็นเขาขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยไม่ทราบว่า
เออ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆเราคุ้นๆบ้างไหมที่เวลาเข้าไปดูว่า
มันนานมากแล้วอะพี่มินก็จำไม่ได้แล้วงานนั้นน่ะ คือมินน่ะเดินคนแรกแล้วมินก็ไปงานต่อที่เอ็มควอเทียนั่งรถไฟฟ้าไปเลยคือมินไม่ได้อยู่ในจุด
ไปช็อตรวม
finale คือมินเดินคนแรกแล้วมินก็ ไปเลยวันนั้นมินก็จำได้ว่ามินก็สัมภาษณ์พี่ๆสื่อก่อนแล้วก็มินก็ขึ้นไปเดินบนเวที
อา
ค่ะ
แล้วข้อมูลที่เขาออกมาพูดมิ้นคิดว่าเออ รู้สึก แปลกใจหรือว่าอะไร
คือมินก็ไม่เอาจริงๆนะไม่ได้อยากให้โยงไปถึงงานไหนหรือว่าอะไรเลยคือก็อยากให้แบบ ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันอาจจะ
อืม
มีการกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เราไม่ได้ระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนอย่างที่มินบอกก็คือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองก็อยากให้จบที่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปโยงถึงใครแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับหนูว่าครั้งหน้าต้องระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะก็ผิดแล้ว
อืม
อืม
อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจมากที่สุดเลยอะคะมิ้น
ก็จริงๆมินก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะกับคลิปที่ออกไปเนาะว่าแบบมันกับสังคมที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแย่ก็รู้สึกว่าโอเคเราผิดพลาดแล้วแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าก็เป็นบทเรียนให้เราระมัดระวังแล้วก็โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่าเราควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเวลาไปออกรายการอะไรต้องแบบเกรงเลยไหม
เออ
เออหรือไม่กล้า
อ่ะเออ
คือมินว่ามันก็แบบยุคนี้มันก็แบบ
พูดแล้ว
คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเราก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการพูดถึงบุคคลอื่นละกันแต่ว่าถ้าดราม่าเกี่ยวกับตัวมิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมินไม่ซีเรียสค่ะก็อะไรที่เป็นเรื่องจริงมินก็น้อมรับฟังมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดแบบ
เออ เกิด อืม
เป็นดราม่าขุดเรื่องอดีตขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมินว่า ยุคนี้แล้วอ่ะ
อืม
เนาะ
จัดการกับเหล่านี้ยังไงไหมครับ
คือมินอะคิดว่าตัวเองอะ <laughs> เจอมาเยอะ ก็เลยพอเจอเรื่องนี้มินก็
เก่งละ
มีภูมิคุ้มกันนะคะที่เป็นห่วงตอนแรกก็คือความรู้สึกของตัวใหม่เพราะเขาแบบ เขาอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟสุดที่ได้คุยอะเนาะก็เป็นห่วงแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เจอเรื่องดราม่าตลอดเลยช่วงนั้น
อืม
แต่มิ้นก็ไม่ได้คิดจะแบบเอาไปฟ้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะมินเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เลยค่ะ